ตัวเนี้ยไม่ต้องเลย ทาใส่ผมปุ๊บ โดนแดดปั๊บ ผมดำเลย เจ๋งไหม
เจ๋ง
จบไหม
จบ พี่นาทีคะมีลูกค้าหลายคนสอบถามเข้ามาว่าสินค้าตัวนี้คืออะไร
คือตัวเนี้ยหลักๆก็ตามชื่อเลย มันชื่อครีมแต่งผมดำ มันเอาไว้แต่งผมทำให้ผมอยู่ทรงหรือเซ็ตผมก็ได้นะครับ จุดพิเศษของมันก็คือมันสามารถเปลี่ยนเส้นผมเป็นสีดำได้ด้วยเมื่อเจอแสง
แล้วมันพิเศษหรือว่าแตกต่างจากตัวอื่นยังไงบ้างคะ
คือครีมย้อมผมทั่วไปอ่ะมันต้องใช้ปฏิกิริยาอะไรหลายอย่างในการทำให้ผมเป็นสีดำได้ ตัวเนี้ยไม่ต้องเลย ทาใส่ผมปุ๊บ โดนแดดปั๊บ ผมดำเลย แล้วตัวเนี้ยมันไม่มีพวกสารตะกั่ว มันไม่มีพวก PPD มันไม่มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ มันไม่มีพวกแบบแอมโมเนียก็ยังไม่มีเลย คือสารพวกเนี้ยมันทำให้คนที่แพ้ง่ายอ่ะเกิดอาการคันได้ง่าย ตัวเนี้ยไม่มีสักตัวเลย ต้องการแค่แสงแดดอย่างเดียว
แล้วต้องใช้กี่ครั้งคะถึงจะดำขึ้น
คือตัวนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้ดำทันทีครั้งแรกที่ใช้นะครับ มันจะค่อยๆดำขึ้นทุกครั้งที่ใช้ แต่ว่าครั้งแรกที่ใช้มันก็อาจจะออกเป็นสีแบบน้ำตาลประกายแดงๆหน่อย แต่ใช้สัก3ครั้งอ่ะมันจะน้ำตาลเข้มเลย มันจะเข้มขึ้นจนดำเลยครับ
แล้วใช้ยังไงบ้างอะคะ
ก็ตัวนี้มันมีวิธีใช้อยู่2แบบนะครับ สำหรับคนที่อยากล้างออกทันทีเลยก็ทาทั่วหัวได้ แล้วก็ทิ้งไว้สัก30นาที แล้วตอนทิ้งไว้อะเดินไปโดนแดดก็ได้ หรือถ้าไม่สะดวกก็เอาโคมไฟอะส่อง แต่โคมไฟก็อาจจะช้าหน่อย วิธีที่2ก็คือทาทิ้งไว้ทั้งวัน ก็คือมันเหมือนแว็กนี่แหละ แต่งผมไปเรื่อยๆทั้งวันอย่างเงี้ย แล้วตอนเย็นก็ค่อยล้างออกครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันว่าเป็นไง ตอนนี้มีแสงอยู่พอดีนะไหนเนี่ยกล้องมาดูครีมเนื้อมันเป็นสีขาวนะ เห็นไหม แล้ววิธีทำก็คือแบบมันก็จะหนืดๆนิดนึง แล้วก็เนี่ยทาคิดซะว่าตรงนี้เป็นเส้นผมของเราก็ทาไปเลย เห็นไหมตอนนี้กระดาษยังเป็นสีขาวอยู่นะ แล้วเดี๋ยวลองไปดูกันเมื่อพอมันโดนแสงแล้วมันจะเป็นไงลองไปดูกัน เนี่ยกล้องเรามาดูใกล้ๆดิแป๊บเดียวเองยังไม่ถึงนาทีเลยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเริ่มเข้มขึ้นละ เห็นไหม เนี่ยแล้วมันก็จะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆจากเมื่อกี้สีมันเป็นสีขาวสีใสๆตอนเนี้ยเห็นตรงโซนกระดาษไหมตรงโซนเส้นผมอ่ะ เริ่มดำขึ้นเรื่อยๆตลอดเลย เจ๋งไหม
เจ๋ง
จบไหม
จบ